เรื่องปฏิจจสมุปบาทกับปฏิจจสมุปปนธรรม ในอีกมุมหนึ่ง พระผู้มีพระภาคของเราก็ได้แสดงปฏิจจสมุปบาท ในลักษณะนี้กับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงปฏิจจสมุปบาท และปฏิจจสมุปปนธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังธรรมนั้นจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไร คือ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ ตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดา ความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งธาตุนั้น ครั้นแล้วย่อมบอกย่อมแสดง บัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกแจกแจง กระทำให้เป็นของง่าย และกล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมาดูเถิด เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะดังนี้ จากนั้นพระองค์ก็ตรัสอีกว่า เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดา ความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อม ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งธาตุนั้น ครั้นแล้วย่อมบอก แสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกแจกแจงกระทำให้เป็นของง่าย และกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงมาดูเถิด เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ เราดูธรรมะเรื่องนี้อันนี้ไปแค่ สองคู่ เราจะเห็นเลยว่าเป็นสิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น ชาติมีก็มีชราและมรณะ ภพมีก็จึงมีชาติมีภพก็มีชาติมีชาติก็มีชรามรณะ สิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ พระศาสดาของเราเป็นผู้รู้ทั่วถึง เป็นผู้รู้พร้อมแล้วนำมาบอกนำมาแสดงนำมาบัญญัตินำมาเปิดเผย และพระตถาคตทั้งหลายจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ตั้งอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว ตั้งอยู่ตามธรรมดา เป็นไปตามธรรมดามันเป็นอย่างนั้นของมัน แล้วก็เป็นในลักษณะที่ถ้ามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น จากนั้นพระองค์ก็ตรัสอีกว่าเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ความเป็นไปตามธรรมดา ความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งธาตุนั้น ครั้นแล้วย่อมบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกแจกแจงกระทำให้ตื้น หรือกระทำให้เป็นของง่ายและกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงมาดูเถิด เพราะอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ต่อไปจะอ่านแค่หัวข้อนะรายละเอียดก็จะเหมือนเดิม ว่า รายละเอียดตรงที่ว่าเนี่ย ตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้น ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้ว ตั้งอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดาเป็นไปตามธรรมดา เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมย่อมรู้ทั่วถึง ครั้นแล้วย่อมบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกแจกแจงกระทำให้เป็นของง่าย ส่วนตรงนี้ก็จะข้ามไปไม่อ่าน แต่ให้เรารู้ว่ามันมีประโยคนี้ห้อยท้ายอยู่ทุกอัน จากนั้นพระองค์ก็ตรัสถึงเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังเกตไหมว่า ปฏิจจสมุปบาทที่เราท่องกันมักจะเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย แต่อันนี้ย้อนจากล่างขึ้นบน แล้วก็ตัดทีละคู่ และก็บอกว่า สิ่งนี้เป็นปัจจัยก็จึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ซึ่งตถาคตทั้งหลายจะเกิดหรือไม่เกิด มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว พระองค์ก็เข้าไปรู้ทั่วถึง แล้วก็นำมาเปิดเผย นำมาบอก มาทำให้เป็นของง่ายนั่นเอง จากนั้นพระองค์ก็ตรัสอีกว่า เพราะเหตุดังนี้แลธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นหลักการปฏิจจสมุปบาทก็คือตรงนี้ คือความเป็นอย่างนั้นไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น และไม่เป็นไปโดยประการอื่น แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่คือลักษณะของปฏิจจสมุปบาทคือ สิ่งที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นหรือธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น คือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วจะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น และจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นนั่นหมายความว่า เพราะชาติเป็นปัจจัยก็ต้องมีชรามรณะ จะไม่ใช่ว่าเพราะชรามรณะเป็นปัจจัยจึงมีชาติจะไม่สลับกันอย่างนี้ และก็เพราะเป็นสิ่งที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นั่นคือปฏิจจสมุปบาท อันนี้คือหลักการ จะเห็นว่าลักษณะของปฏิจจสมุปบาทที่พระศาสดาตรัสก็มีหลากหลายแบบ แต่ก็จะมีส่วนที่เหมือนกันบ้างต่างกันบ้าง แต่โดยหลักก็คือเป็นสิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็มีลักษณะเป็นอย่างนั้นไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นและจะไม่เป็นไปโดยประการ ต่อมามาดูปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจสมุปบาททวนอีกครั้ง เพราะเหตุดังนี้แลธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาหรืออวิตตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท และจะสังเกตว่าแค่นี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อีกขาหนึ่งไม่ได้กล่าว เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร ก็จะไม่มีกล่าวถึงแค่นี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทแล้ว อันนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกับเรื่องเวทนา ที่พระองค์ตรัสว่าเวทนาก็มีทั้งเวทนาสอง เวทนาสาม เวทนาห้าเวทนาหก เวทนา36เวทนา108ในครั้งพุทธกาลก็มีภิกษุ กับฆราวาสถกกันเรื่องนี้ไม่ลง คนหนึ่งยืนยันว่าเวทนามีเท่านี้ อีกคนหนึ่งก็ยืนยันว่ามีเท่านี้ ซึ่งจริงๆคือถูกทั้งคู่ แต่ด้วยความที่ ตอนนั้นท่านก็คงทราบแค่นี้ทั้งสองท่าน ก็ไม่ลงกันและก็ไม่ยังความพอใจในกันและกันให้เกิดขึ้น พระอานนท์ได้ยินอย่างนั้นก็เลยไปทูลเล่าให้พระศาสดาฟัง พระศาสดาก็ตรัสว่าทั้งสองแบบพระองค์ก็เคยตรัส การที่ไม่รู้ทั่วถึงในธรรมของท่าน ก็จะเป็นเหตุให้มีการถกเถียงกันอย่างนี้ ดังนั้นก็เลยต้องบอกพวกเราให้ทราบทุกมุมว่าอันนี้ก็เรียกปฏิจจสมุปบาทนะแบบนี้ก็เรียกปฏิจจสมุปบาทนะแบบนี้ก็เรียกปฏิจจสมุปบาท ให้เราได้ทราบว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นแบบไหนได้บ้าง นั่นเอง เราก็จะได้รู้ทั่วถึงว่าอ๋อแบบนี้ก็ใช่แบบนี้ก็ใช่ ทีนี้เรามาดูปฏิจจสมุปปนธรรมเกริ่นรอบที่สอง ก็ปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นอย่างไรคือ ชราและมรณะเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดามีความจางคลายไปเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา ชาติเป็นของไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความจางคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ภพเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความจางคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา อุปาทานเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความจางคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ตัณหาก็เป็นของไม่เที่ยงปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยกันเกิดขึ้น แล้วก็สิ้นไปเสื่อมไปจางคลายไปดับไปเป็นธรรมดา เวทนาก็เป็นของไม่เที่ยง ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยกันเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปจางคลายไปดับไปเป็นธรรมดา ผัสสะก็เป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางคลายไปดับไปเป็นธรรมดา สลายตนะก็เป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางคลายไปดับไปเป็นธรรมดา นามรูปเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปจางคลายไปดับไปเป็นธรรมดา อันอื่นๆพระองค์ก็ ตรัสลักษณะเดียวกันนะทั้งในส่วนของนามรูปวิญญาณสังขารทั้งหลายและแม้แต่อวิชชา อวิชชาเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความจางคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ในการใดปฏิจจสมุปบาทนี้และปฏิจจสมุปปนธรรมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อริยสาวกเห็นชัดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง ในการนั้น การที่อริยสาวก จักแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปารภที่สุดในเบื้องต้นว่า ในอดีตกาลเราได้มีแล้วหรือ ในอดีตกาลเราไม่ได้มีแล้วหรือ ในอดีตกาลเราได้เป็นอะไรแล้ว ในอดีตกาลเราได้เป็นอย่างไรแล้ว ในอดีตกาลเราเป็นอะไรแล้วจึงได้เป็นอะไรอีก การนึกถึงแต่อดีต มีไหม หรือไม่มี ได้เป็นอะไรเป็นอย่างไร เป็นอะไรแล้วจึงเป็นอะไรต่อไป นี่คือความเห็นแบบที่หนึ่ง ความเห็นแบบที่สอง หรือว่าอริยสาวกนั้นจักแล่นไปสู่ทิฏฐิ อันปารภที่สุดในเบื้องปลายว่า ในอนาคต เราจักมีหรือไม่ ในอนาคตเราจักไม่มีหรือ ในอนาคตเราจักเป็นอะไร ในอนาคตเราจักเป็นอย่างไร ในอนาคตเราจักเป็นอะไรแล้วจักเป็นอะไรต่อไป หรือว่าจักมีความสงสัยปรารภการอันเป็นปัจจุบันว่า เรามีอยู่หรือ เราไม่มีอยู่หรือ เราเป็นอะไรอยู่ เราเป็นอย่างไรอยู่ สัตว์นี้มาจากที่ไหนแล้วจักเป็นผู้ไปสู่ที่ไหนอีกดังนี้ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าปฏิจจสมุปบาทนี้และปฏิจจสมุปปนธรรมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อริยสาวกเห็นชัดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงแล้ว สังเกตไหมว่าคนที่เข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องปฏิจจสมุปปนธรรมก็จะไม่ไปสงสัยในเรื่องอดีต เคยมีหรือเคยไม่มีเคยเป็นอะไรหรือเคยเป็นอย่างไร หรือก็จะไม่ไปสนใจอนาคตว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นอะไรชาติหน้าเราจะเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่ ก็ไม่ไปละ หรือปัจจุบันก็จะไม่สงสัยว่า สรุปว่าเรามีหรือเราไม่มี เราเป็นอะไรหรือเราเป็นอย่างไร สังเกตว่าสัตว์นี้มาจากที่ไหนแล้วจะเป็นผู้ไปสู่ที่ไหน ก็จะไม่สงสัยเรื่องนี้ เพราะสิ่งแต่ละอย่างมันอาศัยกันเกิดขึ้น มันแค่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็ดับ ดังนั้นใครที่เคยสงสัยว่าเอ๊ะสัตว์นี้มาจากไหนและจะไปไหน ก็ต้องหยุดสงสัยได้แล้วหรือถ้าใครยังสงสัยอยู่ให้กลับมาพิจารณาปฏิจจสมุปบาทพิจารณาปฏิจจสมุปปนธรรมให้มากๆมันจะทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อแต่ละอย่างมันก็อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น มันไม่ได้มีใครไปไหนไม่ได้มี อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย ดังนั้นจะเป็นอะไรก็ตามก็อาศัยเหตุปัจจัยเอาก็คือแค่นั้น จะได้ไม่ต้องไปสู่ทิฏฐิอันปารภอดีต ทิฏฐิอันปารภอนาคต หรือปารภในปัจจุบัน เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ตกลงอดีตเรามีหรือเราไม่มี มันก็ตอบไม่ได้ไง เพราะเราระลึกชาติไม่ได้ อนาคตเราจะเป็นอะไร ใครรู้มั่ง ก็ตอบไม่ได้อีก แล้วปัจจุบันเรามีหรือเราไม่มี ตกลงว่าเรามีหรือเราไม่มี จะตอบว่ามีก็ไม่ใช่ จะตอบว่าไม่มีมันก็ไม่ถูก 100% เพราะมันเป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยกันเกิดขึ้น นั่น สัตว์มาจากที่ไหนและจะไปสู่ที่ไหน อันนี้ก็อาจจะเคยมีคนสงสัย แต่ถ้าเราพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอย่างดี ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่โอกาสที่จะมีความคิดแบบนี้ นั่นเอง อย่างที่บอกถ้าเรายังมีความคิดในลักษณะนี้อยู่ เราก็ต้องมาพิจารณา ปฏิจจสมุปบาทให้เยอะๆ นั่นเอง ธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้ ก็พยายามให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น หมดเหตุปัจจัยมันก็ดับ มันก็ไม่มีอะไร ก็เราพยายามเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่เป็นจริงให้ได้อย่างนี้ละกัน สังเกตไหมว่าในปฏิจจสมุปปนธรรมนั้น พระองค์ก็ยกขึ้นมาแค่ก้อนเดียว และก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือของไม่เที่ยง มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น สุดท้ายก็สิ้นไปดับไปเสื่อมไปจางคลายไปดับไปเป็นธรรมดา สุดท้ายมันก็เป็นของเกิดของดับนะเราไปสาวอะไรเกิน หรืออยากรู้อะไรเกินไป มันก็กลายเป็นว่าประโยชน์มันไม่เกิด ให้เราเห็นประโยชน์ที่เราควรเห็นคือ รู้ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงนะ รู้ว่ามันเป็นของปรุงแต่ง รู้ว่ามันอาศัยการเกิดขึ้น สุดท้ายมันก็สิ้นไปเสื่อมไป จางคลายไปดับไป เห็นไหมว่าจะบอกว่ามีก็ไม่ใช่ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ เพราะ จังหวะหนึ่งมันก็มี แต่สุดท้ายมันก็สิ้นไปหมดไป ก็เลยสุดโต่งที่ว่ามีหรือสุดโต่งที่ว่าไม่มีก็จะไม่เป็นอย่างนั้น